สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Suphatson Nonsriphak เลขที่ สามสิบหก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบเอ็ด วันนี้จะมาแก้การภาคค่ะ
จากข้อสองกำหนดให้ศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับเซตาน้อยกว่าหรือเท่ากับพายส่วนสองและแทนเซตาเท่ากับสองส่วนสามจงหาค่าเซกเซตาคือสอง สาม รูทรูทสองกำลังสองบวกสามกำลังสองเท่ากับ จะได้สี่บวกเก้าเท่ากับรูทสิบสามเซกเซตาเท่ากับรูทสิบสามส่วนสามค่ะ ข้อสามคอสเจ็ดสิบห้าบวกคอสสิบห้าเท่ากับสองคอสสิบสิบห้าลบเจ็ดสิบห้าส่วนส่วนสองคอสสิบห้าบวกเจ็ดสิบห้าส่วนส่วนสองเท่ากับสองคอสลบหกสิบส่วนสองคอสเก้าสิบส่วนสองเท่ากับสองคอสลบสามสิบคอสสี่สิบห้าเท่ากับสองรูทสามส่วนสองรูทสองส่วนสองเท่ากับรูทหกส่วนสองค่ะ